ไม่มีใครอยากให้ลูกหลานไปเป็นเกษตรกรอีกแล้วในปัจจุบัน เพราะเป็นแล้วมันอยู่ไม่ได้ จึงอยากจะเตือนทุกคนที่อยากจะออกจากงานมาเป็นเกษตรกรเนี่ยว่าคิดดูให้ดี ถ้าคิดที่จะรวยอย่ามาทำการเกษตร แต่เกษตรกรรมทำให้คนรวยไม่ได้ แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตมากกว่าทุกๆอาชีพบนโลกใบนี้ เพราะเกษตรกรรมอาชีพเดียวที่กำอาหารไว้ในมือ อาหารคือความมั่นคง ถ้าเรามีอาหารอยู่ในมือเนี่ย เรามีความมั่นคงมากกว่าคนที่มีเงินอยู่ในมือ เกษตรกรในความหมายของผมไม่ใช่คนที่ปลูกพืชชนิดเดียวเพื่อขาย ไม่ใช่คนที่ปลูกทุเรียนอย่างเดียว ไม่ใช่คนที่ปลูกยางพาราอย่างเดียว ไม่ใช่คนที่ปลูกผักสลัดอย่างเดียวโดยไม่ใช้สารเคมีที่เรียกว่าอินทรีย์หรือออร์แกนิก ไม่ใช่อย่างนั้น เกษตรกรในความหมายของผมคือคนที่ปลูกเพื่อให้ตัวเองมีกินเป็นหลัก การปลูกให้ตัวเองมีกินก็คือการปลูกที่หลากหลาย จะต้องปลูกพืชผักไม่น้อยกว่า สามสิบ ชนิดขึ้นไปในพื้นที่เล็กๆที่มีแรงทำได้